Hello ทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ เที่ยวไม่ไกลอีกแล้วค่ะ เที่ยวในพิดโลกบ้านเรานี่แหละ ที่นี่คือที่รักไทยนะคะ ชื่อว่าพักบ้าง camping อยากบอกว่าเปิดประตูเข้ามาแล้วแบบจึ้งเลย เพราะว่าวิวเขาสวยมาก ใครที่เป็นคนชอบขี้เกียจเดินทางเหมือนเรานะคะ ไม่ชอบไปไหนไกลๆก็นี่เลยเนี่ยแนะนำที่นี่เลยคือน่านอนมากๆ ทางเข้าที่พักเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นอุโมงค์สวนยางคือมองไปก็สวยอีกแบบหนึ่งห้องพักห้องนี้ชื่อว่า The Sky นะคะ เป็นห้องที่สามารถเห็นวิวได้แบบ 180 องศาเลย เพราะว่าในตัวห้องนอนเขาก็จะเป็นกระจกแบบรอบด้านเลยนะคะ เฮ้ยแกฉันอยากมีบ้านอยู่บนเขาแบบนี้คือมันสวยมาก นี่ก็มาถึงแล้วก็เดินวนไปวนมาว่าติดใจวิวติดใจบรรยากาศนะคะ สวยมากจริงๆ ส่วนเรื่องราคาที่พักก็ถือว่าคุ้มนะคะ ที่จ่ายไปประมาณ 2 ใบเทา 1 ใบม่วง แล้วเราก็มีสั่งหมูกระทะเพิ่มด้วยนะคะ เป็นชุดละ 1 ใบม่วงนะคะ สรุปรวมก็คือจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 3 ใบเทาแลกกับบรรยากาศแบบนี้ถือว่าโอเคค่ะคุ้ม แล้วอุปกรณ์อะไรใด ๆ ในห้องคือเขามีให้ครบเลยนะคะปลั๊กไฟก็ไม่ต้องพกมา ไดร์เป่าผมก็ไม่ต้องเอามาลำโพงบลูทูธเขาก็มีให้ ที่พักก็โคตรสวยวิวก็โคตรดีบอกเลยว่าถ้าว่างจะต้องมาซ้ำที่นี่แน่นอน โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นชิลๆนะคะ ถัดไปทางด้านขวานิดนึง ก็จะเป็นห้องกระจกที่แบบสวยมากๆ เนี่ยค่ะ นอนแล้วเหมือนเตียงดูดไม่อยากลุกเลยอะเพราะที่นอนก็นุ่มๆ รอบนี้เรามาเที่ยวกัน 2 คนพี่น้องนะคะ สนุกมากบอกเลย หรือถ้าใครอยากจะมากัน 3 คนก็มาได้นะคะ สามารถขอเตียงเสริมได้แล้วก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ 3 ใบแดง นี่ก็เป็นตอนปิดม่านนะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งเป็นห้องที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมุมไหนก็สวยไปหมด แล้วคือนี่เลยมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะบิกินี่ก็ต้องพกติดมาด้วยนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครบทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ เรา plan เวลาเสิร์ฟหมูกระทะไว้ที่5โมงเย็นนะคะ ตอนนี้พนักงานก็เอามาเสิร์ฟแล้ว เราก็จะนั่งกินกันตรงนั้นเลย คือกินทั้งบรรยากาศกินทั้งหมูกระทะฟินสุด และใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ไม่ต้องพกกระติกมาเลย เพราะว่าที่นี่เขามีกระติกให้ ที่นี่คือฟรีน้ำแข็งนะคะ สามารถตักได้ไม่อั้น จะบอกว่าถูกใจสายดื่มสุดๆ และทุกๆ ทริปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกีตาร์นะคะ เราต้องพกไปด้วยตลอด เพื่อที่จะเอามาไว้ทำคอนเทนต์อะไรหลาย ๆ อย่าง คือนอกจากมาเที่ยวได้ความสุขแล้วก็ยังได้คอนเทนต์อีก เพราะว่าเราเป็นสายครีเอเตอร์นะคะ ก็จะสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกที่ทุกเวลา เอาจริงนึกย้อนไปก็งงเหมือนกันนะ เรามาสายนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ จากตอนแรกก็เป็นนักร้องอยู่ดีๆร้องตามผับตามงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอโควิดมาผับปิดตกงานก็เลยได้ลองทำอะไรใหม่ๆ นั่นก็คือได้ทำคอนเทนต์ทั่วๆไป ตลกมั่งอะไรมั่งสเปะสปะทำมั่วซั่วไปหมด โอเค ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวได้เวลาไปลงอ่างกันแล้ว โอเคช็อตบิกินี่ในอ่างให้ดูแค่นี้พอเพราะว่าเขิน ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยก็แล้วกันนะคะ นี่เราตื่นแล้วแต่น้องเรายังไม่ตื่นเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมงครึ่งนะคะ พนักงานก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยคือน่ากินมากๆ มีทั้งข้าวต้มทั้ง breakfast ครบเลย และนี่ก็เป็นสภาพของคนเพิ่งตื่นนะคะ โอ้โหนี่มันคนเดียวกับอีชุดขาวเมื่อคืนหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค สรุปแล้วทริปนี้เต็มอิ่มสุดๆเลยค่ะ สนุกแล้วก็เพลินมากๆ ได้คอนเทนต์กลับบ้านแบบฉ่ำมาบอกเลยสำหรับสายเที่ยวนะคะ ตามมาได้เลยพักบ้าง camping ที่พักหลักพันบรรยากาศหลักล้านสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนก็คอยติดตามแล้วกันเนาะ bye.